พออายุมากขึ้นแล้วก็คิดถึงขนมสมัยเด็กๆนะคะ ที่เคยกิน ก็ลองทำดูเนาะว่ามันจะหน้าตาเป็นยังไง นี่คือขนมแป้งจี่นะคะ บางคนก็จะเรียกบ้าบิ่นก็ได้ ลองทำอันเล็กๆดู พอขี้เกียจก็ทำอันใหญ่นะ เดี๋ยวแม่พาไปบอกสูตรนะคะ สูตรแบบว่าไม่พิสดาร ไม่ล้ำลึก แบบง่ายมากๆ ทำตามกันได้เลย แล้วจะออกมาหน้าตาแบบนี้เลย เราก็มาดูที่ส่วนผสมของขนมแป้งจี่ที่จะทำกันวันนี้นะคะ ไม่ยาก เอาแบบง่ายๆ เอาแบบโบโบโบราณนะคะ นี่คือแป้งข้าวเหนียว 200 กรัมค่ะ ใส่ลงไปในอ่างผสมเลยนะ น้ำตาลทราย 100 กรัม เพิ่มรสได้นะ ถ้าไม่ชอบ เป็นคนที่ชอบกินน้ำตาลมะพร้าวเป็นพิเศษ ขอใส่สัก 50 กรัม เกลือครึ่งช้อนชานะคะ ตามด้วยกะทิค่ะ น้ำกะทิ กล่องนี้ 200 กรัมนะคะ ใส่ไปให้หมดเลย แล้วก็คนค่ะ จะใช้ช้อนคน จะใช้มือคนตามสะดวกเลยนะคะ ให้แป้ง ส่วนผสมของเหลวเนี่ย สามารถเพิ่มลดได้นะคะ ตามชอบ จะเหลวกว่านี้ แต่ว่าเหลวมากก็ไม่ดี เวลาหยอดแล้วมันไหลมีความรู้สึกว่ามันหนืดไป เดี๋ยวขอเติมน้ำอีกนิดนึง คนประมาณนี้ใช้ได้แล้วนะคะ เราคนไปจนน้ำตาลละลายค่ะ พอน้ำตาลละลายดีนะคะ ใส่มะพร้าวขูดค่ะ มะพร้าวเนี่ยก็จะเป็นมะพร้าวที่เกือบแก่นะคะ ใส่ไปค่ะตามชอบ ไม่กำหนดนะว่ากี่ร้อยกรัมอะไรก็ใส่ไปอะ บางคนก็ชอบมะพร้าวบางๆ กินเป็นบ้างโดนบ้าง แต่บางคนก็ชอบ มะพร้าวเน้นๆอันนี้ก็ไม่ว่ากัน แล้วแต่ชอบเลย ตามด้วยงาขาวคั่วนะคะ หอมดี เขาใส่กันหรือเปล่าไม่รู้อะแต่แม่อยากใส่อะ โอเคป่ะ สุดท้ายแล้วหลังจากใส่มะพร้าวเนี่ย เปลี่ยนที่คนเป็นช้อนแทนนะคะ จะสะดวกกว่า อุ้ยมะพร้าวเยอะแล้ว เนี่ยแม่ว่ากำลังดี ถ้าเกิดว่าใส่มะพร้าวเยอะกว่านี้ใช่ไหม มันจะ ไม่ได้คำว่าแป้งเลยอะ มะพร้าวจี่ ว่าสั้น เนาะ อ่ะ เสร็จละ เดี๋ยวไปหยอดกันค่ะ ใช้กระทะเป็นกระทะแบบ เทฟลอนนะคะ เพื่อความสะดวก เพื่อไม่ต้องน้ำมัน สำหรับคนที่หลีกเลี่ยงน้ำมันนะคะ แต่ถ้าใครอยากจี่ด้วยน้ำมันก็ตามสบายเลยค่ะ ถ้าไม่มีปัญหา สำหรับคนที่อยากให้แป้งจี่ ขนมแป้งจี่เนี่ยนะคะ เป็นสีขาว ก็ ให้ใช้แต่น้ำตาลทรายขาวนะคะ มันก็จะเป็นสีขาวค่ะ แต่แม่ไม่สนสีค่ะ เอาความชอบเขาว่า นี่แหละถึงบอก มั่วตลอดยายคนนี้ กระทะตั้งไฟไว้ก่อนนะคะ ให้มันร้อนวอร์มไปก่อน เราจะหยอดแบบ ยังไงดี อันเล็กๆดีกว่าเนาะ ก็เล็กๆอ่ะ แบบ นึกถึงสมัยตอนเด็กๆ ยังเรียน โรงเรียนวัดด่านสำโรงที่สมุทรปราการนะคะ ทางเดินระหว่างโรงเรียนถึงท่ารถอ่ะ เขาก็จะมีแม่ค้าเข็นรถเข็นมาขายขนมแป้งจี่แบบนี้ค่ะ อันเล็กๆ 4 อัน บาทหนึ่งมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ อุ้ยน่ารักตะมุตะมิมาก อ่ะ อร่อยไปซะทุกอย่าง ชีวิตวัยเด็ก กระทะร้อนแล้วนะคะ เรามาหยอด เล็กไปเปล่า ไม่เป็นไร เราอยากหยอดเล็กหยอดใหญ่ ตามใจเรานะคะ นึกถึงสมัยเด็กๆก็หยอดเล็กๆ ตะกะก็หยอดใหญ่ๆ ขี้เกียจก็หยอดใหญ่ๆ อ่ะ ใหญ่คนนี้ ไม่มีแบบแผนเอาซะเลย โอ้ยแก่แล้วจะมาให้แบบให้แผนอะไรล่ะคะ มันจะเล็กได้กว่านี้ ถ้าเกิดว่าเราขูดมะพร้าวเส้นเล็กนะคะ พอดีแม่ขูดมะพร้าวเส้นใหญ่ไปหน่อย อันเล็กน่ารักเชียว ไม่ค่อยจะกลมเท่าไหร่ แม่ค้าเขาก็ขยันหยอดเนาะ ขาย4อันบาทเนี่ย อันเล็กๆๆๆๆพอลูกค้ามาสั่งนะคะ เขาก็จะจิ้มเสียบไม้ให้ รอให้ขนมด้านหนึ่งสุกนะคะ แล้วค่อยกลับ เนี่ย ชิ้นเล็กอย่างเงี้ยขี้เกียจอีกแล้ว เดี๋ยวค่อยดูนะ กระทะถัดไปแม่จะหยอดชิ้นใหญ่ ทั้งปี พอขนมด้านล่าง เราก็กลับนะคะ สองไม้สองมือนิดนึง อันนี้ค่ะแบบง่ายๆเลย ไม่ต้องอะไรมากมาย สูตรไม่ต้องพิสดาร สูตรโบราณนี่แหละ มีพื้นที่ว่างแล้วก็หยอดต่อนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา กลิ่นหอมเริ่มมาละ หอมมะพร้าว หอม น้ำตาลอ้อย พอขนมสุกทั้งสองด้านแล้วนะคะ ก็เอาขึ้นค่ะ จิ้มขึ้นแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาขนมเล็กๆ น่ารัก ตะมุตะมิดีไหม เดี๋ยวขอไปจี่ให้เสร็จก่อนเลยนะคะ แล้วเรามาดูกัน มาชิมกันตอนที่จี่เสร็จแล้ว พอสุกแล้วก็ เทแบบนี้เลยค่ะ ง่ายดี จี่กันเสร็จแล้วมาดูเนื้อขนมนะคะ เหนียวนุ่มหนึบ เพราะว่าใช้แป้งข้าวเหนียว ลองอันใหญ่ดูสิ อันเล็กมัน อันเล็กไป เหมาะที่จะใส่ปากอย่างเดียว เนี่ยค่ะ เหนียวนุ่มหนึบ เวลาเคี้ยวก็จะได้ เนื้อมะพร้าวเน้นๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาถามคนชิมก่อน คนชิมว่าไง กินแล้วต้องคอมเมนต์ด้วยนะ ไม่ใช่ก้มหน้าก้มตากิน มะพร้าวขูด งาคั่ว กะทิ ไม่หอมก็ไม่รู้จะว่าไงละ หวานพอดีไหม
รสชาติได้
เขาเรียกขนมอะไรรู้ไหม ขนมแป้งจี่ หรือขนมบ้าบิ่น แต่ไม่ใช่มะพร้าวอ่อน มะพร้าวขูด
แม่ทำสองอัน
ทำอันใหญ่กับอันเล็ก ขยันก็ทำอันเล็ก ขี้เกียจก็ทำอันใหญ่ มันจะได้หมดเร็วๆ กินได้เนาะ